มีปัญหาอะไร
แม่ชีมีปัญหาค่ะทุรนทุรายจิตใจมันว้าวุ่นทุรนทุรายมาก
ทนได้หลวงพ่อเป็นมาหลายวันแล้ว
ไม่อยากอยู่
ไม่อยากอยู่อยากหนีแล้วก็
อยากหนีเหรอ
ไม่อยากอยู่แล้วหลวงพ่อไม่อยากอยู่แล้ว
ไม่อยากรู้โลกนี้หรือไม่อยากอยู่ที่นี่
ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วลูกไม่อยากไปเกิดหลวงพ่อลูกไม่อยากไปเกิดลูกอยากอยู่กับลูกกับหลานลูกอ่ะ
บรรพบุรุษ
ผีบรรพบุรุษขอรับ
ลูกจะอยู่กับลูกกับหลาน
ผี
บรรพบุรุษครับหลวงพ่อ
ลูกไม่อยากไปอ่ะหลวงพ่อลูกจะอยู่กับลูกกับหลานก่อนได้ไหมลูกยังไม่อยากไปเลย
เข้าใจแล้วเธออาจจะเข้าใจที่ อาจจะเข้าใจไม่ไม่ชัดเจน การที่เราไปเกิดเองเนี่ย เราไปสร้างบารมีได้เต็มที่ เราไปสร้างอาณาจักร เราไปทำตัวให้เป็น บุคคลอันประเสริฐสูงสุด เหมือนกับ ไปเป็น พระสงฆ์องค์เจ้า
ใกล้ใกล้ถึงเวลาแล้ว
ไปเป็น เทเขาเรียกว่าอะไรไปเป็นผู้มีบุญญาธิการ ไปเป็นผู้สร้างบุญสร้างบารมีสร้างวัดสร้างวา ไปเป็นผู้ใหญ่บ้านไปเป็นนายอำเภอไปเป็นผู้ว่าไปเป็น ไปเป็น ผู้ดูแล ประเทศชาติได้ ถ้าเธอเป็นวิญญาณเธอก็เป็นวิญญาณกระจอกต่อไปขอเขากินเกาะไปเกาะมา ไปเกิดปั๊บเป็นเด็กน้อยเรียนหนังสือเข้าอนุบาลเธอฉลาดเฉลียวเธอเรียนได้เก่งเธอเขาจะส่งเธอไป สอบชิงทุนเธอก็จะได้เป็นหนุ่มใหญ่แล้วไป ลงสมัครการเมืองเธอก็ไปเป็นผู้ปกครองเธอก็จะไปเป็นผู้ดูแลคนในจังหวัดคนในอำเภอคนในหมู่บ้านสร้างประโยชน์ให้วัดวาอารามมีลูกมีเต้ามี มีสามีมีภรรยา มีเกียรติยศชื่อเสียงมีบุญบารมี นี่คือโอกาสเลยเขาอยากจะเกิดเป็นคนกันทั้งนั้นไม่มีใครอยากจะเป็นผีหรอก ผีก็เกาะเข้าไปเกาะเข้ามาขอเขากินนู่นนู่นนี่นี่จะทำอะไรด้วยตัวเองก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น นี่คือลาภอันประเสริฐการได้เกิดเป็นเรื่องยาก ก็จง เต็มใจภูมิใจดีใจ ตอนนี้เธออยู่ในสลัมเธอก็คิดว่าโลกภายนอกอ่ะมันไม่มีความสุขแท้จริงแล้วถ้าเธอไปในอยู่ในพระราชวังเธอจะบอกว่ารู้อย่างเงี้ยฉันไปตั้งนานแล้วเข้าใจเปล่าอย่าเสียใจถ้าไม่ดี ถ้ามาเกิดไม่ดีทำไมพระเจ้ามาเกิดบนโลกใบนี้ล่ะ เข้าใจยัง ถ้ามาเกิดไม่ดีทำไมพระอริยะ
ลูกจะทำได้เหรอหลวงพ่อมันยากนะ
ทำได้ใครๆก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ ใครๆก็ทำได้ มันก็ต้องค่อยๆเป็น
มันยากมากนะหลวงพ่อ
มันไม่ยากหรอกค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อย เราจะไปยากอะไรเราก็ยังมีสติมีปัญญา มีความคิดมีเรี่ยวมีแรง ขนาดลูกหลานยังทำได้แล้วเราจะทำไม่ได้ได้ยังไงเราเป็นบรรพบุรุษ เราก็ต้องเก่งกว่าลูกหลานสิอย่าไปแสดงความอ่อนแอ อย่าไปแสดงความ อ่อนไหวต้องมีความมั่นใจว่า ต้นตระกูลเราเราเป็นผู้นำ เราต้องทำได้ทำดีด้วยเขาบอกเพราะฉะนั้นจงมั่นใจอย่าเป็นคนหวาดกลัวอย่าเป็นคนขี้ขลาดอย่าเป็นคนอ่อนแออย่าเป็นคนท้อแท้ท้อถอยความมั่นใจจะทำให้เราชนะทำให้เราสำเร็จ เอาบุญหลวงพ่อไปเนี่ยลูกหลานเขาก็บวชแล้วไปเกาะเขาเขาก็ปฏิบัติไม่ได้เลย
ไปอยู่กับเขาไม่ได้เหรอเขาก็สร้างบุญปฏิบัติทำบุญกันอยู่
นั่นเลย เราก็ไปทำของเราเองสิเราจะไปพึ่งเขาทำไมไปขอข้าวเศษเหลือมากินทำไมทำไมเราไปหุงกินเองเลย เข้าใจเปล่า
มันยากนะหลวงพ่อ
เนี่ยเด้อ ไม่ยากหรอกยากก็พระพุทธเจ้าจะมาเกิดทำไม ลำบากเขาไม่มาเกิดหรอกเขาไม่แย่งกันมาเกิดบนโลกใบนี้ เข้าใจเปล่า
ลูกทำได้เหรอหลวงพ่อ
ทำได้มั่นใจดิอย่าไปอ่อนแออย่าไปกลัวก่อนความกลัวทำให้เราทำอะไรไม่ได้ ไม่ตายหรอกลูกหลานทำได้เราก็ต้องทำได้คนอื่นก็ทำได้ก็เราต้องทำได้ดิ แล้วเดี๋ยวไปเกิดในตระกูลที่ดี ไม่ทรมานไม่ยากจนไม่เป็นผีเล่ร่อนแบบนี้อีกแล้วไปเกาะตามไส้ตามพุงมันทำไม
ลูกดูแลลูกหลานนะหลวงพ่อลูกไม่ได้ทำร้ายใคร
ไปดูมันทำไมมันก็มีชีวิตของมันเขาก็มีอิสระของเขา เขาก็ต้องดูแลจัดการเขาไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกเขาแก่จะตายอยู่แล้วแม่ชีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เด็กๆ
ลูกหลานลูกเยอะนะลูกไม่ได้ดูแม่ลีคนเดียวนะลูก
ก็อย่าไปยุ่งกับเขาทำไมต่างคนก็ต่างมีสมองต่างคนก็มีความคิดเขาไม่ได้ลูกหลานเราหรอกเขาเป็นใครที่ไหนมาก็ไม่รู้แล้วมารวมตัวกันชั่วครั้งชั่วคราวแล้วเดี๋ยวก็ต้องแยกกันไปอยู่ดี
ดูแลทั้งตระกูลนะคะ
อย่าไปยึดติด เราทำดีที่สุดแล้วก็ปล่อยวาง สร้าง ลูกสร้างหลานเสร็จแล้วก็ปล่อยมันไปเจริญเองไม่ใช่ไปสร้างเสร็จแล้วก็ไปยึดให้มันไปเป็นทาสเราต้องไปพึ่งพิงมันเราไปเกาะอาศัยมันทำไม เดี๋ยวไปเกิดได้แล้ว ตามนี้เข้าใจเปล่าเราลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราลึกถึงคุณงามความดี เราลึกถึงใจของตนเองว่าเราต้องทำได้เข้าใจยัง อ่าเอาพอหลวงพ่อไปสาธุเข้มแข็งบรรลุธรรมพ้นทุกข์ชนะทุกอย่างอย่ากลัว อย่ากลัวลำบากอย่ากลัวทรมานอย่ากลัวสูญเสียไม่มีอะไรทั้งสิ้นไปได้ ไป
โอ้ครับอีกวันหนึ่ง